สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม Daifuken วันนี้ก็จะมา spoil Superman ภาคล่าสุดที่ไปดูมานะฮะ คลิปนี้มี spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถปิดไปได้เลย แต่ผมหวังว่าทุกคนจะดู superman อย่างสมใจกันแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ไว้ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับการ spoil หนังนี้นะครับ ฉากแรกมาเลยครับ เราจะได้เห็นว่า superman นอนกระอักเลือดอยู่ครับ หลังจากการต่อสู้ของฝั่งของเล็กนั่นเองนะครับ บอกเลยครับว่าแรกมาเราเห็น superman เป็นกระสอบทรายนอนอยู่กับคริปโตที่ superman เรียกมาแล้วเหมือนคริปโตจะเป็นหมาดื้อเลยจริงๆนะครับ Superman เข้าฟื้นฟูภายในฐานของตัวเอง ซึ่งฐานนี้จะเป็นฐานลับที่จมอยู่กับมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะ เป็นฐานแบบว่าเฉพาะทางมากต้องใช้ ดี เอ็น เอ ของตัวเขาเองนะครับ เขาได้ฟื้นฟูกับพวก robot ทั้งหลายที่ตั้งไว้ด้วยการอาบแสงแดดนั่นเอง ซึ่งเขาก็ไปสู้ใหม่อีกครั้งปรากฏว่าก็ถูกเตือนว่าพลังไม่เต็มร้อยจะไปสู้อีกให้แพ้งั้นเหรอ แต่ว่า superman เรายืนหยัดมากๆเลยนะครับ แม้ว่าจะฟื้นฟูไป แปดสิบ แต่ก็ยืนหยัดเต็มที่ไปเลย เฮ้ยพวกมองทางนี้ <laughs> แม่งนี่ขนาดไปดูซับไทยยังฮาฉากบางฉากเลยเนี่ย สงสัยฮาจากตอนที่เราได้ยินเสียงพากย์ไทยในตัวอย่างนะฮะ ซึ่งบอกเลยครับว่ากลับมาอีกทีก็สะบักสะบอมตามเคย พี่ซุปเรายังไม่เทพเท่าไหร่นะฮะ แต่เราก็ได้เห็นเพื่อนๆของเขามาด้วยนั่นเองนะครับ เขาก็ได้พ่ายแพ้อีกรอบหนึ่งและรอบนี้เหมือนกับว่าสะบักสะบอมเอาเรื่องเลยทีเดียว กลายเป็นว่าเจมส์กันทำให้การเล่าเรื่องมาดูดีนะ แล้วก็แน่นอนว่าเล็กซ์ลูเทอร์ภาคนี้แม่งโอ้โห ตรงกับ comic เลย ทั้งกวนตีน ทั้งวางแผน ล้ม superman สุดๆ ทั้งทำข่าวปลอมว่าเนี่ย แล้วคือไอ้เล็กเนี่ยมันพาทีมของมันไปแฮกถึงฐานเลย ซึ่งที่เข้าฐานได้เพราะว่าไอ้อัลตร้าแมนที่มันโคลนนิ่งมาจากเส้นผม superman อะแล้วมันเป็นตัวคุมของเล็กลูเทอร์ ซึ่งเล็กลูเทอร์ภาคนี้ทำให้ได้อารมณ์เหมือนมิสเทริโอของสไปเดอร์แมนเลยทีเดียวนะครับ ทั้งข่าวปลอม ทั้งคุม ทั้งทำทีมงาน ทั้งอะไร โอ้โห เหมือนเราดูมิสเตริโอเวอร์ชัน DC เลยไอ้เล็กลูเทอร์เนี่ย แต่กลายเป็นว่าที่ superman มาโลกเนี่ยมันเล่าเรื่องว่าแบบมาแค่โฮโลแกรมนะ พ่อแม่ของ superman เนี่ย นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าจะให้เล่าเรื่องเหมือนภาคก่อนๆเดี๋ยวมันแป๊กไง สุดท้ายแล้วเราก็ได้เห็นมุมมองเลยนะครับว่าเล็กเนี่ยก็คือทำให้ superman หมั่นไส้สุดๆเลยนะ superman แม่งหัวร้อนสุดๆเลยนะ ยังจะถ่ายข่าว superman อีก ซึ่งไอ้เล็กเนี่ยมันก็ไปตอแหลในข่าวนะ พยายามจะล้มให้ได้ถึงที่สุด แล้วคนก็มอง superman เป็นเหมือนกับว่าเป็นภัยร้าย superman เนี่ยจะครองโลกประมาณนั้น เพราะว่าในเสียงเต็มๆที่มันขาดหายตอน superman มาโลกอ่ะ ก็คือมันมีบทความที่พูดว่าจงทำลายคนที่ไม่เชื่อเรา และก็จงครองอะไรสักอย่างนั่นแหละ นั่นแหละแล้วเป็นเหตุให้สามารถทำ fake news ได้เต็มที่เลยว่า superman เป็นภัย superman เป็นตัวอันตรายนะ มีอยู่ฉากหนึ่งที่คริปโตโดนจับไปแล้วฐาน superman ล่ม คือ superman นี่หัวร้อนใส่เล็กเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ แม่งโคตรดุเดือดเผ็ดมันเลยทีเดียว ในฉากที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการเปิด Pocket Universe เนี่ยก็คือไอเล็กลูเทอร์เนี่ยมันเปิดมาเพื่อขังคนที่แม่งไม่ชอบนะ ขังหลายๆตัว ซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นมาเชียนแมนฮันเตอร์ในร่างที่ยังไม่มีชุดนะ และมาเชียนก็แปลงธาตุได้นะ ซึ่งแปลงมาเป็นคริปโตไนท์ปุ๊บไอ superman สลบเหมือด แล้วทีเนี้ยไอเล็กมันก็ต้องจับตัวประกันหนึ่งตัวที่เป็นคนหนึ่งที่ช่วย superman ไว้นะฮะ ซึ่งคนที่ช่วย superman ไว้ก็คือชาวเมืองคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ปรากฏว่ามันยิงทิ้งเพราะด้วยความหมั่นไส้ทำให้ superman โกรธจัดแต่ตอนนั้นพลังทำอะไรไม่ได้ก็เลย จังหวะนี้นะก็เลยบอกให้ไอ้มาเชียนสร้างพลังคล้ายๆดวงอาทิตย์ขึ้นมาเพราะว่า superman ต้องได้แสงอาทิตย์ถึงจะคืนพลังได้แล้วจากฉากที่มันสร้างดวงอาทิตย์เนี่ยโอ้โหโคตร epic ทางกระจกปุ๊บต่อยเละต่อยเละช่วยคริปโต แล้วพอฉากนี้เราก็จะได้เห็นรูปของมาเชียนนะต่อยไปต่อยมาปุ๊บปรากฏว่าเกิดหลุมดำนะครับก็เลยต้องช่วยกันหนีออกมาให้ได้ พอหนีกันออกมาได้ปุ๊บไอ้เล็กลูเทอร์หัวร้อนปาดินสอใส่ผู้หญิงเลยนะ จากเล็กหัวร้อนนี่แม่งโคตรสุดเหวี่ยงเลยแหมสุดๆจริงๆนะเอาไอ้กายการ์ดเนอร์มาหาเอาฮอกเกิลมาเด่นสุดท้ายแม่งก็มีการเมืองเอาอะไรพวกนี้มาเกี่ยวจะมีฝั่งหนึ่งที่ปล่อยทหารมายิงนองเลือดฝั่งที่ปักธง superman ปรากฏว่าฉากนั้นแหละกายการ์ดเนอร์โชว์เด่นนิ้วกลางเลยทีเดียวนะครับและมีอีกฉากหนึ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับว่ามีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่จำชื่อไม่ได้ละพยายามอยู่กันอย่างเต็มที่เลย superman กับฮอคเกิลกายการ์ดเนอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นหน้าดำๆก็นั่นแหละครับช่วยกันไปช่วยกันมาเราได้เห็นมุมมองหลายๆมุมมองแล้วรวมถึงทั้งมุมมองความรักของ superman และโลอิสถึงแม้จะถกเถียงกันแบบว่าสุดๆแต่สุดท้ายก็ลงรอยทั้งช่วงสัมภาษณ์ข่าวไปมาเนี่ยรวมถึงจะมีฉากที่เราได้เห็นนัยสำคัญด้วยนะครับว่าพ่อแม่บุญธรรมของ superman ก็สอน superman ว่าพ่อแม่ให้เราเลือกทางเองมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างทุกคำที่พ่อแม่ superman พูดไว้นั่นเองนะครับหลายๆมุมมองทำให้เราคิดได้เลยว่า superman สามารถเลือกทางตัวเองได้คำพูดของพ่อแม่อาจจะเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เราได้เลือกทางเองนะครับประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่จะเป็นคำสอนต่อๆไปแต่ฉากที่ epic ที่สุดก็คือฉากที่ superman มาถึงเล็กคอปตอนที่ไอ้รอยแตกอ่ะมันเกิดทีเนี้ยรอยแตกมันจะแตกทั้งโลกและไอ้เล็กคอปมันสามารถปีกห้องไปเป็นยานแยกไปได้แต่ฉากที่สะใจที่สุดคือฉากที่เอเล็กโดนยำตอนนั้นคือ superman สามารถสู้กับอัลตร้าแมนไปแล้ว superman มันแพ้ทางอัลตร้าแมนไงเพราะว่าอัลตร้าแมนโอ้โหประโยคเด็ดของเล็กเลยว่าสมองฉันน่ะชนะพละกำลังนั่นแหละประมาณนั้น ก็บอกเลยนะครับว่าคริปโตยำไอ้เล็กได้สะใจจริงๆ แล้วพอ Superman ชนะปุ๊บฉากที่ Superman กลับมา Superman ก็บอกว่า ฉันน่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉัน ฉันกลัวเป็นโอ้โหฉากนี้กูขำในโลกเลย <laughs> แหมเสียงพี่เอมทำให้เราขำฉากนี้จริงๆแม้เราจะดูซับ ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเรื่องก็จบแบบข่าวทำลายเล็กซ์ข่าวเสียเล็กออกมาปุ๊บเล็กแม่งหัวร้อนเลยเล็กหนีไปไหนไม่ได้สุดท้ายก็ต้องโดนจับไป นั่นแหละครับสุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็สงบลง แปดเต็มสิบไปเลยครับภาคนี้เรามองว่านำเสนออะไรได้ดีฉากแอคชั่นดีเยี่ยมเจมกันหวังว่าคุณจำจักรวาล DC ได้ดีต่อไปนะครับ End credit ที่หนึ่งไม่มีหาอะไร Superman นั่งมองดูดาวกับไอคริปโต เฮ้ยลืมฉากนึงไปโคตรเซอร์ไพรส์แล้วโคตร fan service แล้วที่มีซูเปอร์เกิร์ลมาเป็น cameo นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็ end credit ที่สอง มองรอยแตกนะครับแล้ว Superman บอกกับไอ้หน้าดำว่า เนี่ยมันแตกนะมันไม่ตรงปรากฏว่าการที่ Superman จ้องมองรูปปั้นเทพกรีกนั่นแปลว่าภาคต่อไปต้องมี Wonder Woman ตื้อดื้อดื้อดึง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 นั่นแหละ ก็เราเรื่องกันต่อไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชม spoil นะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นะครับขอให้ทุกคน มีวันที่ดีแล้วก็ดูหนังสนุกและอย่าลืมไป sub เพจ Daifuken Live ใน Facebook ไปติดตามและติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ไว้สวัสดีครับ